ดูนะคะ มีควันออกมาด้วยนะคะ คือมันร้อนมากจริงๆนะคะ ดู สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในรถบ้านนะคะ และวันนี้เดี๋ยวเราจะมา ลองชิมอาหารของทหารอเมริกันนะคะ 1 มื้อนะคะ 1 ซองต่อ 1 มื้อ วันนี้เดี๋ยวเจจะมาลองชิมดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเลข2นะคะ เป็นชุดที่2ก็คือบีฟนะคะ เป็นเนื้อในบาร์บีคิวซอสนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะแกะดูนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไง รสชาติจะอร่อยไหมนะคะ โอ้ข้างในมีเยอะมากเลยอะ นี่นะคะ เยอะมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ดู เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเจเรียงเอาไว้บนโต๊ะก่อน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนฮีเตอร์นะคะ ทำความร้อน เขาก็จะมีบอกว่าให้ใส่น้ำจนถึงแค่เส้นนี้เท่านั้นนะคะ ห้ามเกินนี้นะคะ แล้วก็อาหารหลักของเราก็จะเป็น อันนี้เป็น black bean นะคะ ที่ต้องทำความร้อน และก็นี่ก็เป็นเนื้อของเรานะคะ เป็น beef นะคะ ก็2อันนี้ต้องทำความร้อนนะคะ ส่วนอันนี้เป็นชีสนะคะ เจไม่ค่อยชอบชีส แต่ก็เดี๋ยวจะลองนะคะ อันนี้เป็นบาร์บีคิวซอสนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแครนเบอรี่นะคะ เป็นเหมือนผลไม้แห้ง ส่วนอันนี้เป็นเหมือนแป้งนะคะ แป้งโรตีอะไรอย่างเงี้ย คือพอได้เนื้อเสร็จเอาเนื้อมาใส่นะคะ เป็นเหมือนแบบ ทาโก้นะคะ อันนี้ไม่ต้องอุ่นเนาะ เดี๋ยวเราจะมาอุ่น2อันนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำดื่มนะคะ เขาก็จะให้ถุงแบบนี้มาเหมือนกันนะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเจจะลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ อันดับแรกเลยก็จะฉีกถุง แล้วเขาก็ให้อันนี้มาด้วย เอาทุกอย่างใส่ลงไปในถุงนี้นะคะ โอเค ตัดถุง ใส่น้ำลงไป ห้ามเกิน ไหว เกินแล้ว เขาบอกห้ามเกินเราก็จะไม่เกินนะ เดี๋ยวไม่ได้ นี่นะ ใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำลงไปเสร็จนะคะ เราก็จะเอาเนื้อเนี่ย วางไว้อย่างนี้นะคะ มีเนื้อมีแบล็กบีนนะคะ แล้วก็ หุ้มแบบนี้ แบบนี้นะคะ นี้ แล้วก็ ใส่ลงไปในซองนะคะ ที่เขาให้มา นี่นะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ตั้งทิ้งไว้แบบนอนๆนะคะ แบบไม่ใช่แบบนี้ ตั้งทิ้งไว้แบบ นี่นะ45 องศาแบบนี้นะคะ คือต้องพิงมันไว้นะ 45 องศา นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีก 10 นาทีเรามาดูกันค่ะ
ถ้าฟังดีจะได้ยินเสียงมันเดือดนะคะ
นี่นะคะ มีควันออกมาด้วยนะ คือมันร้อนมากจริงๆนะคะ ดู นี่นะ เห็นไหม คือร้อนนะคะ ก็เอียงไว้ นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะอันนี้กัน อันนี้คือแป้งนะคะ เหมือนแป้งโรตีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไง อันนี้ก็เอาไว้ใส่กับ บีฟนะคะ กับเนื้อของเรานั่นเองนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยแห้งๆนะ ได้มาทั้งหมด 2 แผ่นนะคะ นี่ หอมเชียว นี่นะคะ แบบนี้ แล้วก็มีแผ่นกันเสียให้ ส่วนอันนี้ก็เป็นแครนเบอรี่นะคะ นี่เป็นแครนเบอรี่ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นยังไง ก็คือผลไม้แห้งนั่นเองนะคะ นี่นะคะ อันนี้เจกินบ่อยปกติก็ชอบอยู่แล้วนะ แครนเบอรี่ นี่นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ อันนี้เป็นซอสนะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำดื่ม เดี๋ยวเราจะมาใส่ กัน ก็ตัด หอมอยู่เหมือนกันนะ หอมอยู่เหมือนกันค่ะ เจก็มีน้ำเรียบร้อยนะคะ เจน้ำเย็นซะด้วย ชอบน้ำเย็นนะคะ นี่ ชืบ เรียบร้อย แล้วก็ช้อนนะคะ คน ที่จริงมันน่าจะเป็นน้ำปกติเนาะมันจะได้เขาเรียกอะไรอะ ละลายง่ายๆนะคะ อันนี้เจก็ใช้น้ำนี้มันก็จะละลายยากนิดนึง นี่ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ ก็นี้ก็เป็นแครนเบอรี่ทั่วไปนะ คือ ผลไม้แห้งนะคะ อันนี้อร่อยอยู่แล้วนะคะ มันจะรสชาติแบบ เปรี้ยวๆนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ หมดแล้ว นี่ซอส อร่อย น้ำนะคะ อร่อยเชียว อร่อยนะ รสชาติออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ อร่อยใช้ได้นะ เดี๋ยวเราจะมารออันนี้กันอุ่นๆนะ ไม่ถึงกับร้อนจี่นะคะ เดี๋ยวลองดู อันนี้ชีส อุ่นๆอุ่นๆ โอ้ย ร้อนนะคะ ร้อนๆอยู่ ร้อนอยู่ คือนิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนแรกมันแบบเย็น มันอาจจะไม่ร้อนมาก เพราะวันนี้อากาศที่นี่ของเจนะคะ มันหนาวนะคะ คืออากาศหนาว เดี๋ยวลองดู อุ้ยยังร้อนอยู่เลยอ่ะ อุ่นดีจังเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอา อันนี้ใส่ไว้ก่อน บีฟ แล้วก็ชีสใส่ไว้ก่อนนะคะ จะได้ละลายเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเรามาลองแกะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นบีฟนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้กัน ดูว่ามันจะเป็นยังไง มันก็เป็นเหมือนเนื้อนะคะ เนื้อบด ละเอียดเลยนะคะ หน้าตาไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่แต่เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน หน้าตาเหมือนอาหารแมว <laughs> เอ้ย นี่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองชิมเนื้อเฉยๆกันก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมเนื้อกันนะคะ ว่าไปมันหอมมากเลยอะหอมมากเลยนะคะ อร่อยค่ะ เหมือน เนื้อบาร์บีคิวนั่นแหละค่ะ ใช่เลย อันนี้มันผสมบาร์บีคิวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเขาก็ให้ซอสบาร์บีคิวมาเพิ่มด้วยนะคะ เดี๋ยวลองอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นถั่วนะคะ ถั่วเขาจริงๆเขาจะใส่กันแบบนี้นะ นี่นะ ก็แผ่นนี้มา แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปนะคะ เนื้อ นี่ นะ แล้วก็ใส่ ถั่วดำลงไปนะคะ เขาก็จะกินกันแบบนี้ อยากไม่รู้ใครมา แบบนี้นะคะ แบบนี้ โอ้ควันขึ้นเจจะให้ดู เห็นไหมว่าควันมันขึ้นอ่ะ ยังร้อนอยู่เลยนะ ดู นี่เป็น โอ้ย นี่เป็นถั่วดำนะคะ ใส่ลง เจว่าโอเคอ่ะเหมาะสำหรับการที่จะเหมือนกับ ไปเดินป่าไกลๆนะคะแล้วก็ไม่รู้จะขนอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยชอบคนชอบกินของร้อนอะไรเงี้ยโอเคอ่ะ อ๋อนี่ยังร้อนไม่เต็มที่นะมันยังแข็งอยู่นะคะ มันรู้สึกยังปิดก้อนๆอยู่เจเอาชีสไว้ตรงนั้น อุ้ยนี่อันนี้ละลายนะคะใส่ลงไปด้วย แบบนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองกินกัน ลองนะ มันก็ไม่เลวร้ายนะ เนื้อเป็นเนื้อค่ะ จริงๆเจน่าจะอุ่นแป้งให้มัน อุ่นๆอีกนิดนึงเนาะ เจว่าอร่อยค่ะได้นะคะ ถ้าแป้งมัน ร้อนกว่านี้อีกหน่อยนะ ไอเนื้ออร่อยเลยค่ะ กลมกล่อมมาก แต่เจ ไม่ชอบน้ำนะคะ น้ำเหมือนน้ำเกลือแร่ค่ะ อร่อย เหมือนเนื้อบดอะค่ะเหมือนอยู่ในพวก เบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ได้ค่ะ ผลไม้แห้งก็อร่อยค่ะ อร่อย ดูเนี่ยอันนี้เจเอามาใส่ให้มันอุ่นๆนะอุ้ยอุ่นจริงๆอ่ะ อุ่นขึ้นเลยนะคะ นี่เป็นซอสนี่เป็นชีสนะคะ อันนี้ชีสอุ้ย เหลวเลยนี่นะนุ่มมากตอนแรกแบบว่า แข็งๆนะคะอุ้ยร้อนเลยอ่ะ มาดู เนี่ย มันก็จะใส่ชีสลงไปด้วยนะ นี่ อร่อย อร่อยขึ้นมันมีความเค็มขึ้นมา ไม่ได้นะ ชีสทำไมเผ็ดอ่ะ เผ็ดด้วยนะคะ มันยังได้ยิน เจยังได้ยินเสียงอยู่เลยอ่ะ ยังมีควันคือมันยังร้อนอยู่เลยนะคะ ความร้อนแบบ นานมากอ่ะ อยู่นานมากค่ะ อร่อย เจไม่ค่อยชอบน้ำเท่านั้นเองนะคะ แต่ก็ถือว่ากินได้ทุกอย่างนะคะ อาหารเรียกว่าไม่เลวร้ายเลย เนื้อเป็นเนื้อนะคะ คืออันนี้คือเนื้อบดจริงๆนะคะ หน้าตาอาจจะดูไม่น่ากินแต่จริงๆฝรั่งเขาก็กินกันแบบนี้จริงๆนะคะ ถ้ามันอยู่ในพวกเบอร์เกอร์อุ้ยนี่เนื้อเป็นชิ้นเลยอ่ะ ชิ้นเนื้อเลยนะคะ เนื้อจริงค่ะ เนื้อมีเนื้อเลย ถั่วล่ะ อร่อยนะคะ คือกินแล้วอิ่มแน่นอนอ่ะ เยอะด้วยซ้ำค่ะสำหรับเจ อร่อย อร่อย อันนี้ก็จะเป็น เมนูที่2นะคะ นี่นะคะ บีฟนะคะ แล้วก็ใน บาร์บีคิวซอสนะคะ เจมีทั้งหมด 4 เมนูนะคะ เดี๋ยวเจจะลองค่อยๆลองทดลองให้ดูนะ ชิมให้ดูว่าเมนูไหนอร่อยนะคะ เมนูนี้เมนูที่2นะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่สำหรับเจไม่ค่อยชอบน้ำมันนะคะ ส่วนพวกแครนเบอรี่แห้งผลไม้แห้งนี่อร่อยนะคะ 600 กว่าบาทนะคะ ก็ถือว่าไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกนะคะ แต่สำหรับคนที่จำเป็นที่จะต้องใช้เจว่าโอเคนะสำหรับออกไปปิกนิกเดินป่าเดินเขานะ หรือว่าใครอยากจะลองก็ซื้อลองได้นะ เจเห็นที่เมืองไทยเขาก็มีขายอยู่เหมือนกัน แต่เจไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวเจก็ขอตัวไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปเดินป่าต่อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย